ต่อไป ฉายาเจ้าเก่าเจ้าเดิมขาประจำ อดิศักดิ์ ธานีเนียม กำลังนั่งพูด วันที่มีงานศพนายสนองธานีเนียมวงเล็บแซ่ลิม ไปทำงานซาอุเป็นพนักงานก่อสร้าง แบ่งที่กันเรียบร้อยแล้วทรัพย์สมบัติ อันนี้คือกระดาษกาไก่ แบ่งออกเป็นสี่ สี่ส่วนเท่าๆกัน สี่ส่วนเท่าๆกันแต่ผมไม่เอา เพราะผมรู้แล้วว่ามันจะวุ่นวาย วุ่นวายอะไร วาดรูปเอาซะดีกว่า ต่อไป มาถึงเจ้าหน้าที่อนุรักษ์สภาพสิ่งแวดล้อม ของทางจังหวัดอุดรธานี มาทั้งหมดสามคน มาถามหาคนที่ชื่อ ปิยพรธานีเนียมปิรดาธานีเนียมกิติชาธานีเนียม แล้วก็ไทยบ้านหนองนาคำไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ประเภท ไอ้เรื่องโรงงานสีตังยางพาราล่ะ นะ พ่อผมขายที่ไปแล้วล่ะ แต่ก็เคยให้ข่าวไว้แล้ว นายหน้า นายคุณเตรียมช่างดีใช่ไหม แค่นี้ก็ผิดแล้วครับเอาญาติตัวเองมาเป็นนายหน้านะ จำไว้นะบุญเตรียมช่างดีเอ้ย อย่างหัวหมอกันไปนะเว้ยประเภทนี้ว่า เว้ยปริญญาตรีนี่ทำเดกูตัวกินมาหลายแล้วกูอดิศักดิ์ให้เนียมนะเฮ้ย บุญเตรียมตั้งดีเฮ้ย อ่า มาข้าตัวย่งได้ใช่ไหม ไปแล้วเหรอ ควาด ทรงญาติอวกาศนะหนังสือเรียนอ่านมึงดีๆเออ นี่เราเล่มสุดท้ายไปละ จนอ่านภาษาอังกฤษไปละใช่ไหม จ้า